สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช็ครหัสนะครับ ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ย มีรหัสสี่ตัวคือเลขอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับ เราก็ บิดสวิตช์นะครับไปตรงที่ off นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็กดประมาณห้าวินะครับให้ไฟค้างอ่ะไฟที่มันขึ้นค้างนะครับแล้วก็มันดับลงแล้วก็ขึ้นมากระพริบอีกอันนึงนะแล้วก็เราก็ปล่อยได้เลยนะครับผมอ่ามาดูกันนะครับ กดค้างเลยนะครับ พอปิดก็กดค้างอีกนะครับอ่ะแล้วก็ปล่อยครับ เราดูกัน สองสามสี่ห้านี่คือตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง นี่คือตัวที่สองนะครับแล้วก็รอตัวที่สามเลยนะครับผม ตัวที่สามก็เสร็จแล้วนะครับรอตัวที่สี่เลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็ครบสี่ตัวแล้วนะครับผมนี่คือวิธีการ อ่าเช็ครหัสนะครับหรือตรวจสอบรหัสว่ารหัสของเรานะครับมี อ่าเลขอะไรบ้างนะครับผมผมก็ ขอเสร็จสิ้นการรีวิวแค่นี้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ